หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ เด้อ ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่กัปปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับ เจ็บคอ หวัดลงคอนะครับ แต่เช้าๆ นะครับ เป็นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อาการเจ็บคอนะครับ ก็เลยมาถ่ายภาพที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ วันนี้มีถวายสังฆทานนะครับ มีผ้าสังฆทานนะครับ เด้อ ตื่นเช้ามาก็มาดูที่โรงครัวก่อนนะครับ ตรงที่จะได้อยู่ได้ฉันนะครับ แผนกหุงข้าวนะครับ ไม่ใช่กล่องข้าวน้อยเด้อนะครับ กล่องข้าวใหญ่นะครับนี่ โอ้ยนะครับ ไม่เชื่อว่าหวัดจะลงคอคนหน้าตาดีนะ เด้อ <laughs> หวัดลงคอเดี๋ยวนี้ โอ้ยวะ นะครับ เสียงไม่ดีเลยนะครับ
นี่หวัดลงคอเลย
นะก็ออกไปเที่ยวทุ่งนานะครับ พ่อแม่พาไปนะครับ โดนแดดนะครับ โอ้ย นะครับ ใช้งานอะไรไม่ได้เด้อนะครับ อัตภาพร่างกายนี่ เปิ้นพาย่างไปว่าเจ้าบ่พาข่อยเซามีแฮงก่อนบ่ ว่าซั่น
ไปเถียงนาเฮา อยู่ไสล่ะเถียงนาเฮา
โอ้ย คิดแล้วก็แต่อยากหัว ผู้เฒ่าแข็งแรงตั๊วผู้เฒ่าว่าหั่น เด้อนะครับ ชมแต่พ่อกับแม่นะครับ 69 ปีนะครับ พ่อนะครับ แม่ 67 นะครับ แข็งแรงดีนะครับ แต่ไม่รู้จะแข็งนานขนาดไหนนะครับ เด้อ นะครับ หวัดมักจะลงคอคนหน้าตาดีนะครับ นะครับ ว่าจะเอาไข้หวัดมาแบ่งกับแม่ขาวแม่ชีที่โรงครัวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีผู้ทำงาน
โอ้ เจ็บคอเลยมื้อนี้ เสียศูนย์ไปเลยวันนี้นะครับ
จัดน้ำมะนาวค่ะ
จัดน้ำมะนาวเนาะ
ค่ะ น้ำมะนาว
นะครับ ต้องโทษแม่ขาวแม่ชีนี้นะครับ ที่มาถ่ายภาพบ่อยนะครับ ก็เลยทำให้เจ็บคอนะครับ
มีจังสีเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
อ๋อ มื้อนี้สิแกงบักอึนี่ล่ะค่ะ
นี่นะครับ ฝีมือของแม่ครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> ไม่ทวงว่าคนอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่อาหารอร่อยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคนผอมจะเสียใจนะครับ เด้อ
คนผอมมากินของ คนอ้วนมากินของคนผอมมาแล้วค่ะ
เด้อนะครับนี่
แต่คนอ้วนก็ได้ไปกินของคน
ผัดมะอือ ฝานไว้แต่มื้อวานบ่หรือมื้อก่อนเลยนี่
ค่ะ มื้อวาน
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ติ
ค่ะ ต้องเตรียมไว้ค่ะ
หมูนี่ก็ฝานไว้แต่มื้อวานบ่ หมูก็ได้ เอ้า
อันนี้สำเร็จรูปมาค่ะ
หมูสำเร็จรูปนี่
ไปอันนั้น
นะครับ ส่วนปลาร้านี่เก็บไว้เป็นปีแล้วนะครับ
ค่ะ เป็นปีค่ะ แต่เก็บอย่างสะอาด ของอย่างเรียบร้อยค่ะ
อาจารย์ว่า โอ้ย แม่ครัววัดเก่าก็เว้าเก่งตั๊วนี่ อาจารย์ไปสัมภาษณ์เพิ่นก็เว้าเก่งคือกันว่าซั่นเนาะ <laughs> คอยไปนำกันแหละเนาะ เด้อนะครับ ญาติหลวงตานะครับ มาถึงแล้วนะครับ ฝนตกบ่ทางนครพนมเนาะ
คือสิบ่ตกดอก
เห็นหาเจ้าลงเฟซอันหยังก่อนตากข้าวไว้นะ ฝนตก โอ้ย เป็นตาลิโตนว่าซั่นนะ
บ้านอาจารย์สนัย ฟ่อนข้าวลอยเลยค่ะ
นี่บ้านเกิดของมหานี่ก็คักคือกัน
แม่นบ่
มันคำสมบัวอยู่ใกล้ๆ กันนะ มันตก มันยิ่งเครือมันก็สิตก เพราะมันอยู่ใกล้กันวะนี่ แต่ว่าอยู่ไคแน่อยู่บ้านเพิ่นบ่ได้เกี่ยว
บ่แน่เด้อค่ะ เห็นบ่
โอ้ ว่า
เมืองก็ยังตก เก่าก็ยังบ่ตก
ใกล้ๆ กันเด้ติ
เมื่อคืนเนี่ยตก
เด้อ
พอดี
อันท่านเกี่ยวข้าวหรือบ่ ที่อยู่นครพนม
เกี่ยวแล้วก็มี
เกี่ยวแล้วก็มีติ อันหน้าพ่อเพิ่น มันเป็นจั่งใดดอก หม่องพอเกี่ยวกับพอเกี่ยว หม่องเขียวๆ อยู่ก็มีเด่น ซุมโคกๆ นี่ยังเขียวๆ อยู่ ถ้าซุมมัน ถ้าให้มันสุกพร้อมกัน จั่งสิสุกง่ายบ่บุนี่ว่าซั่น
เมื่อคืนนี่โทรถามทางคุณ ฝนตกอยู่บ่
เด้อนะครับ ถามข่าว ถามข่าว หลวงตามาฮอดตอนใดนี่หึ
บ่ฮู้เลยค่ะ
บ่ฮู้เลยบ่นี่
ค่ะ
5 โมง 5 โมงมันปลายๆ
ผู้ใดเรา อันผู้ใดมาบอก
มาฮอดอำนาจแล้ว
มาฮอดอำนาจแล้วติ โอ้ หลวงพ่อพัดไลน์มาบอกติ นะครับ มีฝ่ายสื่อสารนะครับ อยู่กับหลวงตานะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ
ก็สิแม่นประมาณ
ประมาณ
6 โมง เดี๋ยว ก็สิฮอดแล้วค่ะ เพิ่นบ่แวะ เพิ่นแวะพี้อีก
ประมาณ 18 นาฬิกาบ่ เพิ่นก็ส่งมาบอกกันว่าหลวงตาฮอดวัดแล้วเด้อว่าซั่น
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ คัน 5 โมง
ส่งแต่ข้อความมาบอกนะ รายงานข่าวนะครับ ฝ่ายข่าวกรองนะครับ <laughs> ส่งมาบอกฝ่ายไลฟ์สดกับฝ่ายทำภัตตาหารนะครับ ให้รู้เรื่องว่าหลวงตามาถึงแล้ว จะได้ทำภัตตาหารถูก <laughs> เด้อนะครับ นี่อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ได้ญาติหลวงตานะครับ พี่สาวหลวงตา ญาติหลวงตามาทำภัตตาหารถวายหลวงตานะครับ ค่อยรู้จักรสชาติกันดีนะครับ คุ้นเคย นี่เด้อนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ นะครับ ที่พระอาจารย์พระครูไปจ่ายตลาดนะครับ แล้วก็ซื้อมาไว้นะครับ เวลาจะทำครัวต่างๆ ก็มาใช้เอาตรงนี้นะครับ ประมาณ 15 วันมันหมดไปแล้วก็บางทีก็ใกล้จะหมดนะครับ ก็ไปจ่ายตลาดซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับ 15 วันไปครั้งนะครับ ยกเว้นถ้ามีงานติดๆ กันนะครับ งานพิเศษจะได้เพิ่มกว่าเดิมนะครับ เด้อ อันนี้หม้อหุงข้าวนะครับ นี่หนึ่งหม้อ สองหม้อ สามหม้อ เด้อนะครับ วันนี้ถ่ายที่โรงครัว แต่ว่าเสียงไม่ดีนะครับ เสียงเป็นหวัดนะครับ ว่าจะหวัดมาทิ้งให้กับแม่ชีอยู่นะครับนี่ <laughs> สาธุนะครับ ว่าจะเอาหวัดมาทิ้งให้กับแม่ขาวแม่ชีก่อนนะครับ ตัวเองจะได้หายไวๆ นะครับ เด้อ กว่าจะได้อยู่ได้ฉันนะครับ ตื่นแต่เช้าๆ นะครับ แม่ขาวแม่ชี วัดบ้านเก่าบ่อนะ มาเตรียมภัตตาหารนะครับ เด้อ นี่นะครับนี่ ส่วนมากก็ 60 กว่าขึ้นไปนะครับ 60 ปลายๆ นะครับ บางทีก็ 70 นะครับ ผู้มาทำครัวนะครับ กว่าจะเสร็จภาระทางโลกนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโตแล้วนะครับ ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาสู่วัดวาพระศาสนานะครับ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้นะครับ มองด้วยสายตา แม่นอยู่บ่นี่ฮึ ได้มาแต่ไสหน่อไม้นี่ฮึ เอ้า โอ้ย ก็บ่บอกเนาะ คันซั่นเฮาสิไปเบิ่งล่ะแหม เซหน้าเซหลังไปสับหน่อไม้ <laughs> ผู้ใดล่ะไปสับนี่ แม่เพ็ญ โอ้ย <laughs> ปานนั้นล่ะว่าสิเอารถเข็นมาใส่วะ <laughs> ยังไปสับหน่อไม้ได้อยู่เนาะ
ไปหายานางอยู่พู้น ข้างเฮือนพ่อใหญ่ปุ๋ย
ป๊าดนะครับ ยานางอยู่อีก 2 กิโลนะครับ ส่วนหน่อไม้นี่ 3 กิโลนะครับ กว่าจะได้มา แหนงมันหรือหน่อมันนี่
หน่อค่ะ
เอ้า มันคือมีหน่อหือยามนี่หือ
ของพระอาจารย์ออกเบิดปี
โอ้ นี่ นี่ใกล้ๆ นี่
แม่นเจ้าค่ะ อยู่สวน
นะครับ
ออกเบิด
ใส่ปลาร้าเยอะๆ นะครับ รสชาติจะได้เข้มข้นนะครับ <laughs> โอ้ย ยุ่มแม่นั่น เข้มเข้มเลยนะครับผู้เดียว
โอ้ย อาจสิว่าหวาดเนาะหลาย
อันตะกี้มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อ บ่ถามมาอยู่เก่าบ่บ้านกินจืดๆ นั่นนะ
จ้ะ
กินจืดๆ อยู่นี่ไปอยู่บ้านแล้วจนตกใจเด้
คำนี่บ่ได้ยินเด้อแม่เด้อ
เอ้า แม่นแล้ว
ได้ยิน
ตอนอยู่นำเพิ่นตะกี้อิหยังก็แซ่บเบิด บัดถ้ามาอยู่วัดเก่าบ่ พาฉันแต่จืดๆ หลาย กลับไปบ้านตกจนตกใจ เอาไปแช่เกลือมาก่อนบ่วะ <laughs> นะครับ ไม่รู้เลี้ยงลูกมายังไงนะครับ เค็มเค็มนะครับ แกงเห็ดปวกก็เค็มนะครับ เด้อ <laughs> เค็มข้ามสามจังหวัดเลยนะครับเนี่ย <laughs> ดีนะครับ ของหวานไม่เค็มนะครับ <laughs> ลืมมาถ่ายแผนกของหวานนะครับเนี่ย เอา บ่มีชุดใส่บ่เข้าไปในนี่แหม บ่ได้ใส่ชุดพิเศษเนาะ นี่นะครับ แม่ขาวแม่ชีกำลังเข้าสู่ตู้เย็นนะครับ ปิดไว้เลยนะครับนี่ ขออนุญาตนะครับ นี่เด้อ นี่ครับ ตรงที่เก็บนะครับ ภัตตาหารที่ซื้อมานะครับ แต่ว่าภาพข้างในมันอาจจะไม่นะครับ <laughs> ไม่ได้เก็บเฉพาะกล้วยนะครับ อย่างอื่นเก็บหมดนะครับ หลังจากเตรียมไว้แล้วก็มาเก็บไว้นี้นะครับ ตอนเช้าๆ ก็มาเปิดเอาแล้วก็ไปทำภัตตาหารนะครับ มันทำทันทีไม่ทันนะครับ ตอนกลางวันก็มาเตรียมภัตตาหารต่างๆ นะครับ ทั้งซอยทั้งสับนะครับ <laughs> พออยู่ด้วยกันมากๆ นะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ พระอาจารย์พระครูท่านก็เลยขวนขวายนะ ขอพระเดชพระคุณหลวงตาว่าอยากได้ห้องเย็นนะครับ เพื่อจะได้เก็บพวกผักพวกอะไรที่ใช้นานๆ นะครับ บางทีญาติโยมเอาของมาฝากนะครับ มาทำบุญก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แต่บางอย่างก็ไม่ได้เก็บนะครับ พวกกล้วยพวกอะไรนี่ก็วางข้างนอกนะครับ มันอยู่ได้นานนะครับ หวัดลงคอเด้นี่
โอ้ย บ่แม่นโควิดบ่เจ้าค่ะ
จักแล้วสิมาแผ่แม่ชีนี่แล้วก่อน
โควิดแล้วเจ้าค่ะเด้อ
ว้าย บ่เป็นตาย้านแท้เนาะ ปกตินะครับ คนหน้าตาดีจะไม่มีโควิดเด้เพิ่นว่า
ตามตัวเองนะ
<laughs> นะครับ นอกจากจะตาสั้นแล้วยังไม่พอเนี่ย เข้าข้างตัวเองอีกเนาะ <laughs> ป๊าด มีทั้งแก้วมังกร ทั้งแอปเปิ้ล ทั้งเอียงเด่น ทับทิม ส้มน้อย อันถุงนั่นเป็นถุงหยังขนาดนี้
แก่นตะวันค่ะเนี่ย
อีหยังล่ะแก่นตะวัน
แก่นตะวันมันเป็นพืชที่แบบเป็นยาอยู่ แต่มันแข็ง หลวงตาจะฉันได้หรือเปล่า มัน
แก่นตะวัน
ต้องเอาไปปั่น
มันเป็นหัวบ่หรือหยังนี่
หัวนี่ค่ะ
โอ้ อันรสเฟื่อนๆ จักหน่อยบ่เนาะ
มันสิออกหวานๆ คล้ายๆ กับอันนี้อะ
คล้ายๆ กับอันบัวหิมะจังซี่บ่
ค่ะ คล้ายๆ กันค่ะ
โอ้ย มันเล็กนะครับ กว่าจะได้นะครับ ฝานแล้วฝานอีกนะ ฉันเบิดเปลือกโลดจั่งได้วิตามินหลาย <laughs> เด้อนะครับ นี่แผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สามท่านด้วยกันนะครับ ของคาวอยู่ด้านในนะครับ ของแซ่บของนัวอยู่ด้านใน ของหวานอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแลสุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตาให้อยู่กับลูกศิษย์ลูกหานานๆ นะครับ เด้อ เอา สาธุนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เสถียรนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลกัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ช่วยงานกันนะครับ เอา ขออยู่การถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ขอให้หายป่วยไวๆ นะครับ จะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ